สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะฮะ สีขาวใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ลูกค้าจองไว้ประมาณ สิบ กว่าวันนะฮะ รถมาถึงนะครับ คันนี้ลูกค้ามัดจำไว้ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะฮะ มัดจำไว้เยอะมากนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า สี่วาล์วสีขาวใหม่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า สี่วาล์วนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ช่วงนี้กระแสแรงมากนะฮะสำหรับ Honda สี่วาล์วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Honda Lead นะฮะ แล้วก็ Honda Giorno นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าจองไว้ประมาณ สิบ กว่าวันนะฮะ รถมาถึงนะครับ ก็เลย โทรบอกลูกค้านะฮะ ลูกค้าให้ไปส่งที่บ้านนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ให้ไปส่งที่บ้านนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะ คุณแม่ซื้อให้ลูกนะครับผมนะฮะ มามัดจำวันก่อนนะฮะ มัดจำไว้อยู่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ว่าราคาตัวรถนี่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ก็ลูกค้าจ่ายเพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย นะครับสำหรับคัน Honda Lead สีขาวตัวนี้นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ปกติราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะฮะลดลงอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะฮะ เครื่องตัวเดียวกับ Honda Giorno เลยนะครับ แต่ว่าคนละทรงนะฮะ Honda Lead นี่ล้อหน้านี่ขอบ สิบสอง นิ้วนะฮะ ส่วนล้อหลังนี่ขอบ สิบ นิ้วนะครับ นี่ฮะ ล้อหน้า เก้าสิบทับเก้าสิบ นะฮะ ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ส่วนยางนอกก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ ยางนอกใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ระบบเบรกก็เป็นแบบคอมไบเบรกนะฮะ ดิสหน้านี่จะเป็นแบบคอมไบเบรกนะฮะ ข้างหน้าขอบ สิบสอง นิ้วนะฮะ ส่วนข้างหลังนะฮะขอบเล็กมากนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังนี่ขอบ สิบ นิ้วนะครับผมนะฮะ แล้วก็เป็นแบบโช้คเดี่ยวนะฮะ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็น สีขาวออกครีมครีมนะฮะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะฮะ จดทะเบียนนี้จะเป็นสีขาวนะฮะสำหรับ Honda Lead ตัวนี้นะครับ มีมาทั้งหมดอยู่ สี่ สีนะฮะ ก็จะมีสีขาว สีดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ถ้านับจริงๆก็ตัวนี้ก็ออกมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ลากยาวจนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะฮะ หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับสายพานนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองอากาศนะฮะไส้กรองอากาศนี่เปลี่ยนทุก หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ แล้วก็กันตกกันตกหลังนี่ใหญ่มากนะครับเนี่ย เบาะก็ใหญ่นะฮะเบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นออกเหลืองๆนิดๆนะครับผมนะฮะ ยูบอกนี่ใหญ่มากนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับนี่ฮะใส่ของได้เยอะมากนะฮะใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะฮะตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำสำรองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีหม้อน้ำอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมนะส่วน น้ำมันเครื่องนะฮะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะคันนี้ก็อุ่นเครื่องนะฮะรอส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะฮะไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดานะฮะก็คือไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะครับผมนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ Honda Lead นะฮะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับเติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะแล้วก็ลดให้อีก หนึ่งพัน บาทนะฮะก็เหลืออยู่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะฮะอันนี้คือราคาล่าสุดนะครับจ่าย ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ในส่วนของระบบไมล์นะฮะ Honda Lead ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะนี่ฮะ ก็เกจน้ำมันนะฮะ ระยะทางนะครับผมนะ แล้วก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เปิดเบาะนะส่วนตัวนี้ก็เปิดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสตาร์ทมือนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Idling Stop นะฮะเวลาใช้งานก็กดลงนะฮะเวลาเราขับไปแล้วก็จอดนิ่งประมาณสามวินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะเวลาออกตัวนะฮะบิดคันเร่งนิดเดียวเครื่องก็ติดแล้วก็สามารถขับต่อไปได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยนะครับ Honda Lead นี่สวยมากนะฮะแล้วก็ขายดีมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆสนใจเยอะมากนะฮะแล้วก็ น้องๆหนูๆก็สนใจเยอะมากนะครับ ส่วนคันนี้คุณแม่ออกให้ ลูกชายนะฮะลูกชายอายุประมาณสิบแปดปีนะฮะ ลูกชายสั่งมาเลยนะครับบอกว่าอยากได้ Honda Lead หนึ่งสองห้า สี่วาล์วสีขาวนะครับ คุณแม่ก็เลยจัดให้นะฮะ วันมาจองรถก็มัดจำไว้ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับวันนี้ก็จ่ายเพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย นะฮะเบ็ดเสร็จก็ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ก็ห้าแปดห้าร้อยเอารถไปขี่ได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ